ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะ ที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะ ง่ายๆค่ะ แค่ให้คุณกดติดตาม แล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะ แค่นั้นข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกท่านคะคลิปนี้จะมาขออธิบายนะคะในการที่จะได้รับเงินช่วยเหลือเด็กนะคะหลายๆท่านอาจจะได้เห็นข่าวหลายๆข่าวที่จะบอกว่าอตอนนี้นะคะเงินช่วยเหลือเด็กเนี่ยรวมๆกันแล้วได้ได้ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย บาทหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ที่มาที่ไปของเงินช่วยเหลือนี้นะคะวันนี้เรามาอธิบายให้ฟังเลยว่าเงินเดือนเด็กหรือเงินช่วยเหลือเด็กสองอย่างเนี่ยมันคือเงินอะไรบ้างแล้วเราจะมีสิทธิ์ได้เงินนั้นไหมนะคะ เงินก้อนแรกนะคะก็คือเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทเงินก้อนที่สองค่ะคือเงินสงเคราะห์บุตรแปดร้อยบาทนะคะโดยผู้ปกครองนะคะที่เป็นผู้ประกันตนจะได้รับเงินทั้งสองทาง โดยเรามารู้จักเงินอุดหนุนเด็กกันก่อนนะคะเงินอุดหนุนเด็กนะคะรับเดือนละหกร้อยบาทจากวันที่ลงทะเบียนถึงอายุถึงอายุเด็กหกปีด้วยกัน หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะสิ่งที่ได้รับความช่วยเหลือนะคะก็คือเงินจำนวนหกร้อยบาทต่อเดือนโดยต้องเป็นเด็กแรกเกิดจนถึงอายุหกปีเท่านั้นสามารถลงทะเบียนได้ไม่จำกัดจำนวนเงินบุตรเลยนะคะสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดหกร้อยบาทนี้นะคะ มาถึงเงื่อนไขของผู้สมัครนะคะในเรื่องของเงินอุดหนุนเด็กกันบ้างนะคะผู้ปกครองนะคะจะต้องมีสัญชาติไทยค่ะอาศัยอยู่ด้วยกันกับเด็กเป็นบุคคลที่รับเด็กไว้ในอุปการะนะคะ โดยเด็กแรกเกิดเด็กจะต้องมีสัญชาติไทยนะคะอยู่ในครอบครัวที่มีรายได้เฉลี่ยครัวเรือนน้อยกว่า หนึ่งแสน บาทต่อปีต่อคนนะคะเขาเฉลี่ยต่อคนนะคะเพราะฉะนั้นนะคะหากครัวเรือนหนึ่งนะคะมีผู้นำครอบครัวที่มีรายได้อยู่คนเดียวแต่มีสมาชิกในครอบครัวถึง สามถึงสี่ คนนะคะหารเฉลี่ยกันไปถ้าไม่ถึง หนึ่งแสน ก็ถือว่าคุณมีโอกาสได้รับเงินอุดหนุนเด็กนี้นะคะ และที่สำคัญเด็กต้องไม่อยู่ในสถานสงเคราะห์ของหน่วยงานของรัฐหรือเอกชน แต่มีหมายเหตุอย่างหนึ่งนะคะว่ามารดาที่อยู่ระหว่างการตั้งครรภ์เนี่ยยังไม่ต้องมายื่นคำร้องขอลงทะเบียนขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดอย่างนะคะคุณต้องคลอดออกมาก่อนนะถึงสามารถที่จะมาขอเงินอุดหนุนเด็กได้นะคะโดยสถานที่รับลงทะเบียนค่ะจะ ผู้เป็นบิดามารดาหรือผู้ปกครองนะคะจะต้องลงทะเบียนในพื้นที่ที่ตัวเด็กได้อาศัยอยู่จริงไม่ต้องยึดตามทะเบียนบ้านหรือพื้นที่ที่เด็กเกิดนะคะอันนี้คือเงินอุดหนุนเด็กนะคะ ซึ่งสถานที่รับลงทะเบียนหากอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ ก็จะอยู่ที่สำนักงานเขต เมืองพัทยาก็จะอยู่ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยา หากคุณอยู่ส่วนภูมิภาคนะคะ ก็ที่องค์กรบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลได้เลย เอกสารประกอบการลงทะเบียนนะคะ จะมีแบบคำร้องขอลงทะเบียน แบบรับรองสถานะของครัวเรือนนะคะ ซึ่งเหล่านี้นะคะสามารถขอรับได้ที่อบต.หรือเทศบาลนะคะ หรือดาวน์โหลดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ที่ขึ้นไว้เลยนี้นะคะ นอกจากนี้ก็จะมีบัตรประจำตัวประชาชนของผู้ปกครอง สูติบัตรเด็กแรกเกิด สมุดบัญชีเงินฝากของผู้ปกครองนะคะ ซึ่งบัญชีออมทรัพย์ธนาคารกรุงไทย บัญชีเงินฝากเผื่อเรียก หรืออาจจะเป็นธนาคารออมสิน หรือธกสนะคะ อย่างใดอย่างหนึ่ง และ หก สมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กนะคะ ก็คือสมุดสีชมพูนั่นแหละนะคะ เอาเฉพาะหน้าที่หนึ่ง หรือที่มีชื่อของหญิงตั้งครรภ์ ในกรณีที่สมุดสูญหายนะคะ ให้ใช้เฉพาะสำเนาหน้าที่หนึ่ง พร้อมให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขบันทึกข้อมูลและรับรองสำเนา ข้อที่เจ็ดค่ะ กรณีที่ผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนและสมาชิกในครัวเรือนของผู้ยื่นคำร้องขอลงทะเบียนเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ ต้องมีเอกสารใบรับรองเงินเดือนด้วย แปด สำเนาเอกสารหรือบัตรข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐ บัตรแสดงสถานะหรือตำแหน่งหรือเอกสารอื่นใดที่แสดงตนของผู้รับรองคนที่หนึ่งและผู้รับรองคนที่สอง นี่ก็คือเงินอุดหนุนเด็กนะคะ เงินอุดหนุนเด็กเนี่ยคือทุกคนขอได้หมดนะคะ ที่รายได้เฉลี่ยแล้วนะคะ ต่อคนในครัวเรือนเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสนนะคะ ต่อมาค่ะเรามาที่เงินส่วนที่สองก็คือเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ เงินสงเคราะห์บุตรนะคะจะได้รับเดือนละ แปดร้อย บาท ถึงเด็กอายุ หก ปีนะคะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็คือกองทุนประกันสังคมนะคะ กระทรวงแรงงาน เพราะเป็นสิทธิประโยชน์ที่ผู้ประกันตนในกองทุนประกันสังคมจะได้รับนะคะ ก็คือเงินสงเคราะห์บุตรเป็นเงินที่นะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองเนี่ยอยู่ในสิทธิประกันสังคมเท่านั้นถึงจะได้ โดยสิ่งที่ได้รับการช่วยเหลือนะคะ ก็คือเงินจำนวน แปดร้อย บาทต่อเดือน ตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ หก ปี สามารถเบิกได้ไม่เกิน สาม คนนะคะ อันนี้คือจำกัดไม่เกิน สาม คน ยกเว้นแต่ผู้ประกันตนเป็นผู้ทุพพลภาคหรือถึงแก่ความตาย ในขณะที่บุตรมีอายุแรกเกิดจนถึง หก ปีบริบูรณ์ จะมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนต่อจนอายุ หก ปีนะคะ เงื่อนไขผู้สมัครแน่นอนค่ะจะต้องเป็นผู้ประกันตนตามมาตรา สามสิบสาม หรือมาตรา สามสิบเก้า ผู้ประกันตนจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน โดยที่บุตรต้องอยู่ในความดูแลของบิดามารดา ต้องเป็นบุตรที่ชอบด้วยกฎหมายของผู้ประกันตนด้วยนะคะ วิธีการลงทะเบียนขอรับเงินสงเคราะห์บุตรนะคะ ให้ผู้ประกันตนต้องกรอกแบบฟอร์มสปส สองศูนย์หนึ่ง นะคะ พร้อมลงลายมือชื่อและนำมายื่นที่สำนักงานประกันสังคมที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะ หรืออาจจะยื่นขอรับทางไปรษณีย์โดยจะต้องมีหลักฐานครบถ้วนนะคะ กรณีผู้ประกันตนยื่นคำขอรับประโยชน์ทดแทนกรณีสงเคราะห์บุตรสำหรับบุตรสามคนในคราวเดียวกัน สามารถใช้แบบคำขอชุดเดียวเลยก็ได้ โดยเจ้าหน้าที่จะตรวจหลักฐานและพิจารณาอนุมัตินะคะ สำนักงานประกันสังคมจะมีหนังสือแจ้งผลการพิจารณา โดยจะจ่ายเป็นรายเดือนโอนเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารออมทรัพย์ของผู้รับผลประโยชน์นะคะ ทั้งนี้ผู้ประกันตนสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพมหานครพื้นที่ทั้ง สิบสอง แห่ง หรืออาจจะโทร หนึ่งห้าศูนย์หก เพื่อนะคะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ด้วยนะคะ นี่คือข้อสรุปนะคะก็คือว่าหากใครเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในประกันสังคมม สามสิบสาม สามสิบเก้า สามารถรับ สามารถขอรับเงินอุดหนุนบุตรได้นะคะ เงินอุดหนุนบุตรเนี่ยจะได้เดือนละ หกร้อย บาท แต่หากใครที่เป็นผู้ประกันตนคุณสามารถขอได้ทั้งสองทางเลยนะคะ ก็คือเงินอุดหนุนบุตรและเงินสงเคราะห์บุตรได้รับไปเลย หนึ่งพันสี่ร้อย บาท สองเด้งไปเลยนะคะอ้าวหวังว่าจะเข้าใจกันแล้วนะคะ ยังไงหากมีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามใต้คลิปได้เลยนะคะ ขอบคุณเนื้อหาข่าวในคลิปนี้นะคะ จากเพจสวัสดิการทันข่าวด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับท้ายคลิปนี้ที่มีอะไรดีๆมาแนะนำด้วยนะคะ ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้นะคะ แน่นอนการมีรายได้หลายทางย่อมดีกว่าแน่นอนจริงไหมคะ ช่วงนี้ออนไลน์กำลังมาแต่ถ้าใครนะคะสนใจแต่ไม่รู้ว่านะคะจะขายออนไลน์ยังไงนะคะ เพราะการขายออนไลน์มีหลายช่องทางมากๆ ที่มีคอร์สเรียนพิเศษนะคะ ซึ่งเป็นของอาจารย์สวยอายุน้อยร้อยล้านอาจารย์ของทีเองนะคะ ท่านนะคะได้เปิดคอร์สเรียนเพื่อการกุศลเลยนะคะ จากราคาปกติ ห้าพันแปดร้อย บาทเหลือเพียง เก้าสิบแปด บาทเท่านั้น หากใครสนใจนะคะ สามารถทักทีได้ตาม ไอ ดี ไลน์ นี้เลยนะคะ ฝากด้วยค่ะ เพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ